มาดูนะครับครูจะสรุปสมการเรื่องโฟโตอิเล็กทริกให้นะครับ โดยค่าพลังงานจลน์สูงสุดจะมีค่าเท่ากับ อี เค max นะครับ คือค่าพลังงานจลน์สูงสุดจะมีค่าเท่ากับ E คูณด้วย วี เอส วี เอส นี่ก็คือค่า ศักย์หยุดยั้งนะครับ หรือ E ก็คือค่าประจุของอิเล็กตรอนนะครับ มาดูนะครับ สมการโฟโตอิเล็กทริกนะครับ ในหนังสือจะไม่ได้สรุปแบบนี้นะครับครูจะสรุปให้รวดเดียวเลยนะครับ ก็คือค่าพลังงานจลน์มีค่าเท่ากับพลังงานนะครับ ลบด้วยค่า W หรือค่า W มีค่าเท่ากับ ค่าพลังงานศักย์ไอ้ฟังก์ชันงานนะครับโทษทีนะครับ คือฟังก์ชันงานหรือพลังงานที่ยึดเหนี่ยวอิเล็กตรอนเอาไว้นะครับ ดังนั้นนะครับ ค่าพลังงานนะครับมีค่าเท่ากับพลังงานจลน์สูงสุดบวกด้วยฟังก์ชันงานนะครับ นี่คือสมการตัวนี้นะครับ สมการของ สมการโฟโตอิเล็กทริกคือสมการตัวนี้นะครับ การที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดมาได้นะครับ ต้องมี ต้องใช้พลังงานที่มีค่ามากกว่าฟังก์ชันงานของสารหรือว่าของ โลหะนั้นๆนะครับดังนั้นนะครับก็คือค่า E อย่างที่เราเรียนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ค่า E ก็คือค่า H F H ก็คือค่าคงที่ของพลังค์นะครับ F ก็คือความถี่นะครับ ค่า อี เค max หรือว่าค่าพลังงานจลน์สูงสุดก็คือมีค่าเท่ากับ E V S V S ก็คือค่า ศักย์หยุดยั้งนะครับ ส่วนฟังก์ชันงานก็คือ H F ศูนย์ F ศูนย์ ก็คือค่าความถี่ขีดเริ่มนะครับส่วน S ก็คือค่าคงที่ของพลังนั่นเองนะครับ สมการตัวนี้นะครับ แยกย่อยมาจากสมการตัวเมื่อกี้นะครับอ่านี้นะครับ แยกย่อยออกมานะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ค่า F ค่า F ในเรื่องฟิสิกส์อะตอมจะใช้ค่าความเร็วของแสงนะครับ มีค่าเท่ากับสามคูณสิบกำลังแปด ดังนั้นจาก F เท่ากับ C ส่วนด้วยแลมดานะครับ ถ้าเราจะหาพลังงานนะครับ อันนี้ครูเคยสอนมาแล้วนะครับ ค่าพลังงานมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ หารด้วยแลมดาในหน่วยของนาโนเมตรนะครับ ซึ่งค่าพลังงานที่หาค่ามาได้นะครับ จะมีค่ามีหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ โอเคครับ มาดูนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับนักเรียนค่านะครับ ตัวอย่างนะครับ โลหะมีค่าพลังงานยึดเหนี่ยวเท่ากับ สองจุดศูนย์ อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ถ้าแสงมีความยาวคลื่น หนึ่งร้อย นาโนเมตร มากระทบพลังงานจลน์สูงสุดจะมีค่ากี่อิเล็กตรอนโวลต์ ข้อนี้ถามหาค่าพลังงานจลน์สูงสุดนะครับ ดังนั้นเรามาดูก่อนนะครับว่าโจทย์กำหนดอะไรบ้างคำว่าพลังงานยึดเหนี่ยวให้นักเรียนคิดถึงฟังก์ชันงานเลยนะครับ ฟังก์ชันงาน ฟังก์ชันงานของมันก็คือค่าพลังงานยึดเหนี่ยวนั่นเอง มีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์ คูณสิบกำลังลบสิบเก้า นะครับ ส่วนแลมดาก็คือค่าความยาวคลื่นมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นาโนเมตรนะครับ และโจทย์ถามว่ามีพลังงานจลน์สูงสุดเท่าไหร่นะครับ จากสมการโฟโตอิเล็กทริกนะครับ สมการโฟโตอิเล็กทริกนะครับ เราสามารถหาค่าพลังงานจลน์สูงสุดได้จากสมการ อี เค max เท่ากับ E ลบ W นะครับ มาดูนะครับ โจทย์คือไอ้ตัวนี้คือสิ่งที่เขาต้องการหานะครับ แต่โจทย์ไม่ได้กำหนดค่าพลังงาน มานะครับ แต่กำหนดค่าแลมด้ามา ดังนั้นแลมด้าเท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วนฟังก์ชันงานนะครับเขากำหนดมา ดังนั้นเราก็มาแยกสมการ F ที่ครูอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ F มีค่าเท่ากับ C ส่วนแลมส่วนด้วยแลมด้าถ้าครูเอาสองตัวนี้นะครับมาคูณกัน สองตัวนี้เป็นค่าคงที่คูณกันมันจะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์โอเคไหมครับ ในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ดังนั้นค่าแลมด้าตัวนี้ที่จะเอามาหารได้ ต้องมีหน่วยเป็นนาโนเมตรเท่านั้นนะครับ ถึงจะออกมาในรูปของอิเล็กตรอนโวลต์ได้นะครับ ดังนั้นจำไว้เลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หารด้วยแลมด้าตรงนี้ มีหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์แต่ว่าแลมด้าต้องมีหน่วยเป็นนาโนเมตรนะครับ ถึงจะจับมาสมการตัวนี้ มาคูณหรือว่ามาแทนค่าได้นะครับ ต่อมานะครับเราก็มาแทนค่าลงไปนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หารด้วยแลมด้ามีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นาโนเมตรนะครับ หน่วยเป็นนาโนเมตรเขากำหนดมาให้แล้วนะครับ ลบด้วยฟังก์ชันงานก็คือ สองจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า ลบสิบเก้า นี้ก็คือค่าของ อิเล็กตรอนโวลต์นั่นเอง โอเคไหมครับ ลบสิบเก้า เพราะอิเล็กตรอนมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า ดังนั้นลบสิบเก้า ก็คือหน่วยของอิเล็กตรอนโวลต์ดังนั้นเราก็ตัดลบสิบเก้า ออก เพราะตรงนี้หน่วยของมันก็คืออิเล็กตรอนโวลต์อยู่แล้ว ถูกไหมครับ มาดูนะครับ เราหารปั๊บเราก็จะได้ค่าเท่ากับ สิบสองจุดสี่ นะครับ ลบกับ สองจุดศูนย์ ตัดลบสิบเก้า ออกนะครับ เพราะก็คือหน่วยของอิเล็กตรอนโวลต์ ลบไปปั๊บมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เอ้ย โทษทีนะครับ สิบจุดสี่ คำตอบก็คืออิเล็กตรอนโวลต์ดังที่เขาต้องการตอบนะครับ โอเคไหมครับ ขอบคุณครับ